ช่วงนี้ก็เลยแบบว่ากับ มีคนชมว่า stream พี่สนุกดีก็ต้องขอบคุณมากนะครับอุ้ยผมเจอคนเดิม เลยไอคนที่เล่นเป็นเฟิงหมินตายให้แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะมันชื่อว่าอะไร NYA เอ้ยเฟิงหมินเขาจำผมได้เฟิงหมินเขาจำผมได้ เฟิงหมินเขาจำผมได้เว้ย เราเจอ survivor คนเดิมที่ผมฆ่าเขาเมื่อกี้ เฮ้ยเจอองค์เลียวว่ะทุกคนเราเจอองค์เลียวหรือว่าเดอะจูออนครับ เราเจอองค์เลียวหรือว่าเราเจอจูออนครับตานี้จูออนเนาะจูออนเนาะจูออนเจอจูออนว่ะนานๆทีเจอตัวละครนี้นะเนี่ยจูออนจูออน คือจูออนอ่ะผมก็อยากจะซื้อ DLC นะแต่ผมดูไปดูมาแล้วตัวละครมันก็เป็นเดินตีอะเนาะตัวละครเป็นตัวละครเดินตีแล้วก็ ความสามารถก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายก็แค่ warp ทีวีแค่นั้นเองนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อมาเล่นนะครับผมรอฆาตกรตัวใหม่ดีกว่านะครับความสามารถมันแบบแพรวๆมากก็คือมันสิงตู้แล้วก็ warp ตู้ได้มันโกงมากเลยนะโคตรขี้โกง โกงจัดประหลัดบอก ไอ้โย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 เฟิงหมินเฟิงหมินเย้ ไปหาเครื่องเพื่อน โอเคมี rune ฆาตกรตัวนี้มี rune เจอกับดีองเรียวมาแล้วอ๋อองเรียวไล่เพื่อนอยู่ เอาเพื่อนโดนไปแล้วทีนึงอ่ะ เฮ้ยหัวลมไปก่อน คิดถูกคิดผิดมาไล่ผมเนี่ยฮะ คิดถูกคิดผิดมาไล่ผมองเรียว นะดีองเรียวคิดถูกคิดผิดมาไล่ผมฮอฟโถ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยโอเคมันมีเครื่องอยู่ฝั่งนู้น หรือเครื่องฝั่งนี้วะโอเคเครื่องฝั่งนู้น เพื่อนล้มว่ะ อุ๊ย ลูนพังไปแล้ว ลูนแตกลูนแตก โอเคเพื่อนโดนแขวนด้านบน แต่เราปั่นไปก่อนแล้วกัน เราปั่นไปก่อนเราปั่นไปก่อน จะวาร์ปไปทีวีนี้ปะเนี่ย โอเคเพื่อนล้มฆาตกรมาไล่เพื่อน โอเคขอหนึ่งเครื่องนะองค์เรียว เอาไปก่อนหนึ่งเครื่องแล้วก็ถอดซีดีมา แกจะไม่มีสิทธิ์วาร์ปมาหาฉันเด็ดขาดนะเจ้าองค์เรียว ปิดไปซะทีวีน่ะ ปิดไปซะทีวีน่ะไม่ต้องดูเข้าใจเปล่า นะนานๆทีเล่น Dead by สนุกมากเลย ใช่นานๆทีผมเล่น Dead by ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเอามาเล่นบ่อยหน่อยเพราะว่า DLC ใหม่จะเข้านะครับ แล้วก็ผม ยัง ทำ Minecraft มอด Minecraft ปรสิตยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะฮะ โอ้แล้วมึงพามาหากูอีกแล้ว โอ้แล้วเพื่อนเล่นไม้ตรงนี้ไปแล้ว โอเคฆาตกรไล่เพื่อนฆาตกรไล่เพื่อน ฆาตกรไล่เพื่อนครับฆาตกรไล่เพื่อนฮะปล่อยมาไล่ไปก่อน มาเครื่องนี้อีกแล้วเป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ย อ้าวหลงอ้าว อ้าว what the fuck ฆาตกรหลงเฉย อะไรกันเอ้ย มันหลงหรือว่ามันทืบอ๋อมันทืบเครื่อง อ๋อมันห่วงเครื่องนี้ทุกคน โอเคน่าจะมาทืบเครื่อง โอเคทืบเครื่องจริงด้วย องค์เลียวมัน อาจจะเฮ้ยมันไม่เห็นผมเหรอ เห็นหรือปะ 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 <laughs> มันห่วงเครื่องนี้จริงด้วยเว้ย เอาเพื่อนแต่ก็โดนหนึ่งแผลหรอก เออโดนไปก่อนหนึ่งแผล โอ้โหโดนกันไปคนละแผล มาให้มันไล่ผมดีกว่า ให้มันไล่ผมดีกว่าน่าจะสนุกกว่าถ้ามันไล่ผมนะ ดับโทเทมแต่ก็ยังฮิวได้เว้ย เอ้ามันไม่เอาผมแหละ มันห่วงเครื่องจริงด้วยเว้ย ดีองเรียวตัวนี้ห่วงเครื่องเอ้ยเออห่วงเครื่องห่วงเครื่อง โอเค เอาเฮียวิ่งติดเวรละ เอ้ยเอ้ยหน้าแหกไปดิโป่งโป่งอะโป่งโป่งบอกเลยเดอะองเรียวกับผมอะ easy ว่ะ โป่งโป่งฆาตกรเดินตีมันไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคน มันขึ้นมาบันไดนี้แน่ในบันไดเนี่ย เพราะฆาตกรตัวนี้มันห่วงเครื่องครับ ใช่จริงด้วย มันห่วงเครื่องนี้จริงๆนะฆาตกรตัวเนี้ย ถ้าพี่ลงคลิป Dead by ใน YouTube น่าจะสนุกเลย ก็ยังพยายามจะหาโอกาสแบบว่าอัดคลิป Dead by แล้วก็เอามาตัดลง YouTube อยู่เหมือนกันนะ สวัสดีค่ะหนูมาใหม่แบบคุณเอไปอีกเฟซหนึ่งมานะองค์เลียว killer เดินดินกินข้าวแกงเออเป็น killer เดินตีอ่ะทุกคน นะมัน easy อยู่แล้วพี่แน็ก <laughs> ฆาตกรเดินตีความสามารถก็แทบจะไม่มี โอเคเครื่องสุดท้ายอยู่ฝั่งนี้ เรียบร้อยเพื่อนลบไม่เป็นไรนะเพื่อน แข็งใจไว้เหลือแค่เครื่องเดียวเราก็จะเป็นไทยแล้ว นะจูออนไม่สนุกเลยอ่ะไม่ไล่พี่แน็กเลยเออใช่ไหม มันไม่ค่อยไล่ผมเลยอ่ะนะคนดูไปนอนกันหมดแล้วหลาน่าจะใช่นะครับน่าใช่นะน้องแพน นะเปลี่ยนชื่อขอเปลี่ยนชื่ออะไรจะให้ผมเรียกอะไรคุณเน่โต คนที่โดนแขวนเพราะเดอะองเลียวเนี่ย คือมึงจุกกันไม่ได้หรือยังไงวะ ฮะ เฮ้ยมันมาเครื่องนี้มาเครื่องนี้ อาจารย์เอทบูเจริญแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วสับตีนแตก ไปใครก็ได้ไปช่วยเพื่อนทีไปช่วยเพื่อนที <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องหล่นลงไปจริงด้วย โอกาสไปแล้วมันต้องหล่นลงไปจริงด้วยเว้ย เนี่ยผมโคตรชอบมุกเนี่ยเวลาผมเจอฆาตกรแบบเนี้ยเอ้ยมันดิ เอ้ยเขาได้ยินเสียงฮิวน่ะเขาเดินหาเสียงคนฮิวเว้ย แล้วผมรู้สาเหตุหนึ่งที่คนดูพี่แน็กช่วงนี้น้อยมากนะเด็กๆเปิดเทอมใช่ไหมนะหนูชื่อจีจี้ค่ะปลอมมากคุณเอปลอมมากนะ ผมกะไว้แล้วมันต้องล่วงลงไปข้างล่างอย่างนี้เนี่ยอยากฮาเลยวะผมเนี่ยอยากชอบ
Oh, yeah.
ขอบคุณ1ไลค์ครับขอบคุณครับ นั่นแหละเนาะเด็กๆเปิดเทอมคนดูก็จะน้อยหน่อย มันห่วงเครื่องนี้เว้ย มันมาแน่เครื่องเนี่ย นั่นไงแม่งมาจริงด้วย ไม่ห่วงดิ เหลือเครื่องเดียวแล้วเนี่ยไม่ห่วงดิไม่เอาดิ ไม่สนุกด้วยห่วงเครื่องอ่ะเพื่อน แล้วก็จะมีเครื่องอีกทีคือเครื่องข้างล่างครับ มีเสียงใกล้มากอยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ล่างอยู่ข้างบนวะ เชี่ยระแวงไปหมดแล้วแหละ มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนปะเนี่ย จ้าเอ๋ปะเนี่ย เสียงใกล้มากอ่ะ เสียงใจเต้นเต้นเสียงใจเต้นเต้นคืออะไรเสียงใจเต้นตึบตับตึบตับ นะเรามาใหม่นะเรามาใหม่นะ คนดูพี่แน็กส่วนใหญ่เป็นน้องๆหมดเลยก็จริงก็จริงก็จริงอย่างที่น้องฟิวบอก นะหนูชื่อจีจี้ค่ะไม่สนุกเลยอ่ะไม่สนุกเลย นะสงสารฆาตกร อุ๊ย อุ๊ยมัน warp ทีวีมาเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วจะโดนแขวนแรกปะเนี่ยกูเนี่ยมัน warp ทีวีมา เดี๋ยวไม้ไหนออกไม้นู่นไม้นู่นโอเค เอ้ยสวยสวยเพื่อนขอบคุณขอบคุณ thank you อาริกาโตอาริกาโต ไอ้เหี้ยฆาตกรซ้ำ มาดิตรงนี้มีไม้ก็ทั้งวันน่ะ ตรงนี้มีไม้ก็ทั้งวันบอกเลย เฮ้ยวิ่งติดวิ่งติด บับก็ให้อาจจะแฮปแป๊บไปแล้วอะไรหวดอะไรหวดอะไรก่อน ฆาตกรไม่เอาดิไม่ล้นดิฆาตกรไม่โลกดิ <laughs> ฆาตกรไม่โลกดิไม่เอาดิ แต่ไม่อยากแก่ ฆาตกรไม่โลกดิไม่เอาดิ ฆาตกรคนหลกอ่ะ <laughs> เออสนุกดีว่ะจูฆาตกรแบบนี้สนุกดี เดี๋ยวคอยดูนะพอเจอฆาตกรตึงๆเดี๋ยวบ่น เพื่อนเพื่อนมันวาร์ปมานี่เพื่อน ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ยแสงขาวๆมาแบบ เฮ้ย ทำไมมาแถวนี้ใจเต้นล่ะ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที มันมาอีกแล้วอ่ะ ว้าวว้าว ว้าวไอ้เหี้ยไม่ว้าวมาต่อหน้ากูเลย เอามันไปไหนอ่ะมันหลงอีกแล้วอ่ะ ฆาตกรเมลดิเออตามมาตามมาตามมามันไม่ตามอ่ะทุกคนมันห่วงเครื่องอ่ะ ไม่หนุกเลย อายุ18ฮะอายุ9ขวบ แต่ละคนโอเคมัน warp ทีวีไปแล้ว มัน warp ทีวีไปแล้ว ยี่ไปแม่ง warp ใส่หน้ากูเลย อย่านะ อย่า warp มาข้างหลังกูนะ ไม่ warp มาข้างหลังนะไม่เอานะตกใจนะ ไอ้ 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 นะไม่เคยถึง20เลย ไม่เคยถึง20เลย ผมมั่นใจได้ว่าฆาตกรตัวนี้ไม่มี No One มั่นใจมาก เพราะว่ามันมี perk rune ใช่ไหม hack rune นะครับแต่ว่า hack rune ก็พังไปแล้ว ผมไม่คิดว่ามันจะมี No One มันไม่อุ้มเพื่อนด้วย แล้วผมเป็นคนเดียวที่แบบว่าไอ้เชี่ยกูรอดมาได้ยังไง รอดมาได้ยังไงอ่ะเป็นคนเดียวเลยนะเว้ยที่ไม่เคยโดนแขวนเลยอ่ะโอเคเพื่อนคนนี้โดนแขวนแล้วครับ IP ฮะ IP ครับเพราะฉะนั้นเปิดประตูดีฝ่า รอเพื่อนโดนแขวนก่อน IP ครับนะผมมั่นใจว่าตาหน้าพี่ตายโอ้โหแน่นอนคุณโดน จุ๊ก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  เย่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  โอเคเพื่อนออกไปแล้วไปเถอะเอาเถอะ เฮ้ยมันทำไงอ่ะ มันทำไงวะ มันเดินถอยหลังไงวะผมเคยทำได้แล้วผมลืมแล้ว รอดด้วยเย่รอดด้วย รอดเฉย โอ้แต้มเยอะสุดด้วย หลำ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 